เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันเลยครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเช้าวันนี้ ช้างศึกติวเข้มอย่างต่อเนื่อง ฐิติพันธ์ชี้เพื่อนร่วมทีมคุณภาพสูงนะ โดยฐิติพันธ์พ่วงจันทร์กองกลางทีมชาติไทยเผยมั่นใจในเพื่อนร่วมทีมทุกคนจะช่วยกันโชว์ฟอร์มพาทัพช้างศึกทำผลงานดีในการอุ่นเครื่องในครั้งนี้ โดยการนี้ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะฮะที่สนามยามาโอกะฮานาสกะอะคาเดมี่ขุนพลทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง ก่อนทำการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่อง ฟีฟ่า International A Match กับทางไต้หวันและก็ฮ่องกงวันที่ สิบหก และก็ สิบเก้า มิถุนายน ซึ่งการซ้อมในวันนี้ยังขาด สาม ผู้เล่นอย่างชางเอเรียสเดเราะชนาธิปสงกรสินและก็สุภโชคสารชาติจะมาสมทบในวันที่ สิบสอง และก็ สิบสาม มิถุนายน โดยการซ้อมเน้นไปที่การเสริมสร้างพละกำลังและเล่นแบบสโมสรเกม โดยก่อนการฝึกซ้อมฐิติพันธ์พ่วงจันทร์มิดฟิลด์ทีมชาติไทยได้เปิดเผยนะว่าตอนนี้ทางโค้ชมาโน่เนี่ยเน้นเรื่องของความฟิตเป็นหลักยังได้ลงเล่นแท็กติกมากไม่ได้นะฮะเรายังขาดผู้เล่นอีกสามคน ที่ยังไม่มาเรื่องความฟิตของเรานั้นมีการฝึกซ้อมในทุกๆวันอยู่แล้ว ผมได้พักมาประมาณหนึ่งอาทิตย์ก่อนจะมาเข้าแคมป์และก็ได้กลับมาซ้อมตอนนี้ถือว่าร่างกายเนี่ยยังสมบูรณ์แบบพร้อมสำหรับเกมที่จะไปเยือนทั้งสองเกมอยู่แล้วนะขณะที่ภายในทีมยังไม่ได้พูดอะไรกันมากมายเพราะโค้ชเองก็ไม่ได้ลงรายละเอียดแท็กติกแต่ทุกๆคนทำหน้าที่และก็ใส่ใจในการฝึกซ้อมเพื่อที่จะได้โชว์ศักยภาพออกมาในการอุ่นเครื่องนัดที่สองที่จะมาถึงส่วนเรื่องการแข่งขันภายในทีมเนี่ยผมมองว่ากองกลางในทีมมีคุณภาพหลายคนอยู่ที่การฝึกซ้อมอยู่ที่โค้ชจะเลือกใครไปใช้งานให้เหมาะสมกับแท็กติกมากกว่าทั้งนี้ทางมาโน่โปรกิ้งจะเรียกนักเตะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่จะถึงนี้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของฟุตบอลทีมชาติไทยในฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมิถุนายนที่จะยิงสดทางไทยรัฐทีวีและก็ เอ ไอ เอส Play มีดังต่อไปนี้วันที่ สิบหก มิถุนายนเวลา สิบแปดนาฬิกา ตามเวลาของประเทศไทยไต้หวันพบไทยที่สนามกีฬาแห่งชาติเกาสงวันที่ สิบเก้า มิถุนายนเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยฮ่องกงพบไทยที่สนามฮ่องกงสเตเดียมในครั้งนี้อ่านะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ มาโน่มั่นใจช้างศึกฟิตเกินร้อยเชื่อว่าสามแข้งมาผนึกกำลังจะช่วยเติมแกร่งเต็มสูบนะ โดยมาโน่โพกิ้งยกนิ้วเลยว่า ยี่สิบ แข้งช้างศึกปรับความฟิตได้อย่างดีเยี่ยมเชื่ออีกสามคนที่ตามมาสมทบทั้งทางชนาธิปสงกรสินสุภโชคและก็เอเรียสจะช่วยเติมความแข็งแกร่งให้ทางทีมได้มั่นใจพร้อมเต็มร้อยในการลุยฟีฟ่าเดย์บุกซดไต้หวันในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้โดยความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่ทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ของโลกภายใต้การคุมทีมของอาอเล็กซานเดอร์โพกิงโดยมีมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำเป็นผู้จัดการทีม จะมีโปรแกรมลงเตะในเกมอุ่นเครื่องตามช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ครั้งที่สองของปี สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเก้า มิถุนายน ซึ่งทัพช้างศึกจะบุกไปเยือนทั้งสองเกมในครั้งนี้นั้นล่าสุดเมื่อช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่สนามยามาโอกะฮานาสกะอะคาเดมี่ จังหวัดปทุมธานี โค้ชมาโน่นำลูกทีมฝึกซ้อมเป็นวันที่ห้าติดต่อกัน โดยที่ไม่มีนักเตะบาดเจ็บ การฝึกซ้อมครั้งนี้ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งจึงแล้วเสร็จ โดยเฮดโค้ชชาวบราซิลเยอรมนีวัย สิบเจ็ด ปี กล่าวว่าตลอด สี่ วันที่ผ่านมา รวมไปถึงวันนี้ค่อนข้างจะพอใจลูกทีม ทุกคนพยายามจะรักษาสภาพความฟิตได้อย่างยอดเยี่ยม เรามั่นใจว่าการได้มีเวลาเตรียมทีมถึง แปด วันเต็มที่ไทย จะช่วยให้เรานั้นเตรียมความพร้อมเต็มที่ก่อนเกมวันศุกร์หน้าได้ แน่นอนว่าแม้ว่าเรายังขาดนักเตะอีกสามรายที่ยังติดภารกิจอยู่กับทางต้นสังกัดไม่ว่าจะเป็นเจชนาธิปสงกรสิน เช็คสุภโชคสารชาติรวมทั้งเอลเรชโดเราะที่เพิ่งไปเปิดตัวกับบาหลีที่อินโดนีเซีย หากได้ทั้งหมดมารวมกับนักเตะที่เราซ้อมมาน่าจะช่วยให้ทีมเรานั้นมีความสมดุลและแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิม สำหรับทางทัพช้างศึกจะออกเดินทางไปยังประเทศไต้หวันวันพุธที่ สิบสี่ มิถุนายน โดยโปรแกรมลงเตะประกอบไปด้วยพบไต้หวันทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ของโลก วันศุกร์ที่ สิบหก มิถุนายน ที่สนามกีฬาแห่งชาติเกาสง เวลา สิบแปด นาฬิกา และก็พบฮ่องกง ทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ของโลก วันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน ที่สนามฮ่องกงสเตเดียม เวลา สิบเก้า นาฬิกา ช่องไทยรัฐทีวี หมายเลข สามสิบสอง ยิงสดทั้งสองเกมนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรฝากไปให้กำลังใจทีมชาติไทยเรากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับ ยังไม่หมดนะ พิธิวัตรสุจิตธรรมกุลรับสุดปลาบปลื้มคัมแบ็กทัพช้างศึกตั้งเป้าคว้าชัยชนะในทีมให้จงได้ โดยเจ้าเต้พิธิวัตรสุจิตธรรมกุลพอใจคัมแบ็กติดทีมชาติไทยในรอบเก้าเดือนวางเป้าช่วยทัพช้างศึกซิลชัยเหนือไต้หวันและฮ่องกงกลางช่วงเดือนมิถุนายนนี้หวังเรียกความมั่นใจก่อนจะลุยศึกใหญ่หลายรายการโดยหลังจากที่ทางเต้พิธิวัตรสุจิตธรรมกุลมิดฟิลด์พันแกร่งกลับมามีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่กันอีกครั้งเพื่อจะลุยศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์พบกับไต้หวันและฮ่องกงและวันที่ สิบสามถึง สิบเก้า มิถุนายนหลังจากหายไปตั้งแต่เสร็จฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบแปด จังหวัดเชียงใหม่เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาล่าสุดทางพิธิวัตรสุจิตธรรมกุลออกมาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกก่อนจะฝึกซ้อมประจำวันกับทางทัพช้างศึกในวันเสาร์ที่ผ่านมาบอกว่าทางทีมงานสตาฟโค้ชพยายามเน้นฟื้นฟูร่างกายให้กับทุกคนในทีมเพราะทุกคนปิดซีซั่นกันมาหมดแล้วแต่ตอนนี้ทุกคนก็ดีขึ้นตามลำดับนะกองกลางในวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้ก็ได้กล่าวถึงการกลับมาติดทัพช้างศึกกันอีกครั้งว่า ผมเนี่ยเหมือนเพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บและกลับมา พยายามจะเรียนรู้ให้จนได้มากที่สุดนะ และเป้าหมายก็ต้องการเก็บชัยชนะให้ได้ในครั้งนี้ทั้งสองนัด เพื่อจะเรียกความมั่นใจ และก็ได้ลองอะไรหลายๆอย่างด้วยกันในครั้งนี้ครับสำหรับทางพิธิวัตร จุสิทธิ์จำคุณลงสนามให้กับทางต้นสังกัด บี จี ปทุม ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัด รวมทุกรายการ ยิงไป หนึ่ง ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ ก่อนจะกลับมามีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่กันอีกครั้งในรอบ เก้า เดือนนะ เป็นว่างานนี้นะผม พิธิวัตร สุจิตธรรมกุลคนนี้ดูแล้วก็ไม่ธรรมดานะฮะ ยินดีต้อนรับกับการกลับมา ยังไงเดี๋ยวไปดูที่ผลงานกันก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันนี่ครับ เอาได้ไงเอเลียสเดลอตแนวรับทีมชาติไทยประเดิมตัวจริงพาต้นสังกัดใหม่คว้าตั๋วไป เอ ซี แอล นะ โดยเอเลียสเดลอตประกันหลัง สอง เมตรทีมชาติไทยประเดิมตัวจริงนัดแรกให้กับทางต้นสังกัดใหม่บาหลียูไนเต็ดก่อนที่จะช่วยให้บาหลีนะฮะบุกไปเอาชนะ พี เอส เอ็ม มาคาซาในศึกเพลย์ออฟชิงตั๋ว เอ ซี แอล หลังทั้งคู่เสมอกันในเวลา เก้าสิบ นาที หนึ่งต่อหนึ่ง รวมผล สอง นัดเสมอกันอยู่ สองต่อสอง ปรากฏว่าช่วงต่อเวลาพิเศษทั้งคู่ไม่สามารถทำประตูกันเพิ่มเติมได้ ต้องไปตัดสินกันด้วยการยิงจุดโทษ สุดท้ายมาลีนะฮะต้นสังกัดของเอเลียสเดรอยิงได้แม่นกว่า เอาชนะไปได้ ห้าต่อสี่ คว้าตั๋วไปลุยศึก เอ ซี แอล แชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จในครั้งนี้ โอ้โห เป็นว่างานนี้นะผม ถือว่าน่ายินดีกับทางเอเลียสเดลอนะฮะ ลงนัดแรกก็สามารถพาทีมนั้นไปศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกต่อเลย เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับผม ยกนิ้วโป้งให้เลย เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ฟีฟ่าประกาศอันดับโลกฟุตบอลหญิงล่าสุดชบาแก้วรั้งเบอร์สองอาเซียน โดยชบาแก้วรั้งอันดับที่ สี่สิบสี่ ของโลกจากการประกาศอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งล่าสุดในช่วงเดือนมิถุนายน โดยเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าได้ประกาศอันดับล่าสุดของทีมฟุตบอลหญิงจากทั่วโลก ส่วนด้านสหรัฐอเมริกายังคงรั้งเบอร์หนึ่งของโลกอย่างเหนียวแน่นตามมาด้วยเยอรมนีอันดับสอง สวีเดนอันดับสาม อังกฤษอันดับสี่ และก็ฝรั่งเศสอันดับห้าจากการประกาศอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งดังกล่าวปรากฏว่าชบาแก้วฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรั้งอันดับที่ สี่สิบสี่ ของโลกไม่เปลี่ยนแปลงจากการประกาศเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาอยู่อันดับที่เจ็ดของเอเชียและอันดับที่สองของอาเซียน ส่วนอันดับที่หนึ่งของอาเซียนเป็นออสเตรเลียอันดับสิบของโลกต่อด้วยอันดับสองญี่ปุ่นอันดับที่สิบเอ็ดของโลกอันดับสามเป็นจีนอันดับที่สิบสามของโลกอันดับสี่เป็นเกาหลีใต้อันดับที่สิบเจ็ดของโลกอันดับที่ห้าเป็นเวียดนามอันดับที่สามสิบสามของโลกในครั้งนี้ขณะที่อันดับหนึ่งของอาเซียนยังคงเป็นนะฮะเวียดนามอันดับที่สามสิบสามของโลกอันดับสองเป็นไทยอันดับที่สี่สิบสี่ของโลกอันดับสามเป็นฟิลิปปินส์อันดับที่สี่สิบหกของโลกอันดับสี่เป็นเมียนมาอันดับที่ห้าสิบของโลกและก็อันดับห้าเป็นลาวอันดับที่แปดสิบเจ็ดของโลกในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าชบาแก้วของเรานั้นรั้งอันดับที่สี่สิบสี่ของโลกแบบนี้จะเป็นเช่นไรหลังจากที่ไปแข่งขันในครั้งนี้ครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ